วันนี้เราจะมาแกงอ่อมเนื้อวัวนะคะทุกคน เราจะแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมใส่ผักกาดนะคะทุกคน เตรียมไว้แล้ว ของเตรียมไว้หมดแล้วนะคะทุกคน เตรียมไว้หมดแล้ว น้ำพริกแกงทั่วไปค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน มีข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม แล้วก็พริกแห้ง กะปินะคะ ก็มีแค่นี้ เครื่องปรุง มีเกลือด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยนะคะทุกคน เราก็จะเอานี้ไป เอาพริกที่ปรุงไว้ เอาไปคั่วกับเนื้อก่อนนะคะ ไปคั่วให้เนื้อจนสุก จนเปื่อย แล้วเราถึงจะต้องใส่ผักกาดลงไปใช่ไหม เดี๋ยวเราก็คนคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะทุกคน ตรงนี้เราไม่ใช้น้ำมัน เราก็จะคลุกให้เข้ากันก่อน คลุกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็หยอดน้ำลงไปนิดหนึ่ง แล้วก็คั่วนะคะ คั่วให้เนื้อมันสุก เข้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยแกงนะคะ คลุกเนื้อให้เข้ากับพริกก่อน โอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือผักกาดนะคะ ผักกาดแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผักกาดอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีดอกก็อร่อย ถ้าเป็นผักนี่มันเป็นกวางตุ้งเนาะ นี่มันเป็นกวางตุ้ง ถ้าเป็นกวางตุ้งไต้หวันก็จะอร่อยมากกว่านี้นะคะทุกคน กวางตุ้งแบบนี้ก็คือเราก็เอาไว้จอนะคะ อร่อย แต่แกงก็อร่อยเหมือนกัน น้ำเริ่มแห้ง เราก็เติมน้ำลงไปเยอะๆ เลยนะคะทุกคน เติมน้ำลงไปเยอะๆ เติมให้เยอะๆ แล้วอ่อมให้สุกเลย ทีนี้เราให้เนื้อมันเปื่อยเลยนะคะทุกคน ไม่งั้นเนื้อจะไม่เปื่อย ใส่น้ำเยอะๆ แกงนานๆ นะคะ แกงสุกแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักกาดลงเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เอาไว้ทางไหนดี ผักกาดที่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักกาดใส่ลงไปแล้วนะคะ อ้าว ผักกาดใส่ลงไป ใส่ผักกาดเยอะๆ ผักกาดใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็คนๆ ให้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็เอาลงแล้วล่ะ เพราะว่าผักกาดพอให้มันสุกนิดนึง กรอบๆ อร่อยนะคะ ถึงเราจะใส่ผักเยอะขนาดไหน เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะทุกคน แล้วก็เหลือแต่เนื้ออีกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน แกงใกล้จะสุกแล้วนะคะ น่าอร่อยไหมอ่ะ เดี๋ยวทำแกงแล้วต้องมาทำอันนี้อีกนะ ตรงนี้คือสมุนไพรนะคะ สมุนไพรต้นกระติบข้าวไหม นั่นแหละ พอดีเป็นไอแล้วก็รู้สึกเจ็บคอนิดๆ เพราะว่าเราเป็นไข้หวัดเนาะ ไข้น่ะหายแล้วแต่เหลือที่ไอ ก็เลยเอามาต้ม เดี๋ยวก็ต้องกินน้ำสมุนไพรนี้ด้วยนะคะเนี่ย กินน้ำสมุนไพรมีสองอย่าง มีต้นกระติบข้าวกับเม็ดข้าวเจ้านะคะ เม็ดข้าวเจ้า เดี๋ยวเราก็เอาเม็ดข้าวเจ้าใส่ไปด้วย ที่จริงต้องใส่ข้าวเจ้าเปลือกนะคะ แต่ตรงนี้ไม่มีนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ไปนิดนึงก็พอนะคะ ให้พอมันมีกลิ่นหอมข้าว ก็จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกลงได้นะคะ นี่ ก็ต้มสมุนไพร อันนี้ก็แกงนะคะ แกงก็สุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วยกลงได้นะคะ เพิ่มด้วย แต่วันนี้ไม่เพิ่ม ไม่ได้ใส่นะคะ มะแขว่นเนี่ย ดูแล้วกลิ่นมันไม่หอม กลิ่นมันทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ มะแขว่นบ้านนี้ ไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ ไม่เหมือนที่บ้านเรา บ้านเรานี่ โอ้ มะแขว่นหอมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมเนื้อใส่ผักกาดนะคะ ผักกวางตุ้ง ไม่ใช่ผักกาด